สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการประเด็นข่าวเล่าความจริงทางช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิว เราล่องใต้ไปติดตามชมโครงการอาสาสมัครการศึกษาประถมที่ตำบลหานเทา อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงด้วยกันครับ เมื่อวันที่ 8 กันยายน พศ 2565 เวลา 13 นาฬิกา คณะสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินทางไปตรวจงานติดตามขยายผลโครงการอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน เพื่อรองรับการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ Hybrid Education คณะดังกล่าวประกอบด้วย 1 นายนิคมกีรติวรางกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมจังหวัดพะเยาเขต 2 ประธานคณะติดตาม 2 นายสมศักดิ์ภูลเชื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ 3 นายธีรวัฒน์ถำภาพงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดขุนช่องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมจังหวัดจันทบุรีเขต 1 4 นางสาวพันมณีชูเชานายช่างศิลป์ชำนาญงาน 5 นางสาวซานามหามะซือรี เจ้าหน้าที่วิชาการสำนักงานพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน 6 นางสาวศศิวิมลวีระสำริดเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีสำนักงานพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายธนพัฒน์สิริวาทรองผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมจังหวัดพัทลุงเขต 2 นางวิไลวรรณเลี้ยงสมบูรณ์ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล นางปรัชญาทองดีศึกษานิเทศให้การต้อนรับ และเดินทางไปโรงเรียนบ้านควนนกว่า ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านควนนกว่า ศูนย์ศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทะเลเหมียง อาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้านโรงเรียนบ้านทะเลเหมียงสำหรับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทะเลเหมียงแห่งนี้มีนายรื่นแจ้งกระจ่างกำนันตำบลหานเทากำนันนักพัฒนาให้การต้อนรับและพาเยี่ยมชมโครงการ
เปิดอบรมเป็นประธานโรงเรียนบ้านทะเลเหมียง ประธานโรงเรียนบ้านหานเทาเป็นกรรมการโรงเรียนหานเทาลำตีวิทยาตันนอกนั้นควรว่าเป็นที่ปรึกษานะครับชัยพรที่ผมได้รับโครงการของกรมนโครงการอิซูนีกรีนคอมมูนิตี้ก็ได้ใช้งบประมาณส่วนหนึ่งของกรมนไปส่งเสริมเรื่องของการทำเกมที่ก็มีอยู่ที่โรงเรียนบ้านทะเลเหมียงสำหรับโรงเรียนบ้านควนว่าก็ได้รับเรื่องของผักกางมุ้งเช่นเดียวกัน แล้วก็หมูเลี้ยงสุกรนะครับเลี้ยง ที่นี่ ในการดูแลของผมที่นักเรียนมาศึกษาก็มีเทศบาลแม่ขรี2 รุ่นก็300 กว่าคนนักเรียนและก็ครู และก็โรงเรียนอนุบาลปากพยูนก็
Alright, alright, alright.
Okay, okay.
ครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่ารายการประเด็นข่าวเล่าความจริงมีประโยชน์ต่อสังคม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องชมรมสื่อดอนเมืองเราด้วยครับ